เคยมีช่วงหนึ่ง อีสินข้อสาม
กาเม
เอออันนี้พูดเป็นความรู้เลยนะ กาเมอ่ะมันคือห้ามนอกใจถูกปะแต่สำหรับเราอ่ะตอนเนี้ยมันคือ
ค่ะค่ะ
open relationship เรากับแฟนก็คือ open relationship การที่สมมุติว่าเราไปเที่ยวแล้วเราไปมีอะไรกับคนอื่นแต่แฟนเราทราบ
อืม
แล้วแฟนเรารู้สึกว่าก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้บาปไหม
อันนี้มันไม่ใช่การสารภาพนะคะแม่มันการถาม
อ๋อเหรอ ไม่อันนี้อยากรู้ด้วยไง
<laughs> อ่าถ้าเขาไม่ได้ติดใจและคนที่แม่ไปมีอะไรด้วยเขาก็ไม่ได้มีใครแบบนี้ไม่ถือว่าละเมิดข้อกาเมนะคะแต่
อ๋อก็คือไม่ได้ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเสียใจ
ใช่ถ้าเขารู้แล้วประเด็นคือว่าเขายินยอมหรือเปล่าคู่ของแม่ยินยอมไหมแล้วคนที่แม่ไปนอนด้วยเขามีคู่ไหม
อันนี้คือสารภาพเลยคู่ของฉันก็คือแฟนของเธอ
ว้าย
สารภาพบาป
ตายแล้ว ตายตายแล้ว
<laughs>
อันนี้บาปไหม
ขอโทรศัพท์หน่อยบาปมากบาปมากถ้าทำอย่างนี้นะไม่ได้ผุดได้เกิดไปเลยอย่างต่ำๆก็อยู่โลกัน